Hello สวัสดีครับมาเจอกับเกม War Robot นะครับ ก็ เป็นเกมที่ออกมาสักพักหนึ่งแล้ว เห็นว่ามันเป็นแนวหุ่นยนต์ super robot ที่ชอบก็เลยโหลดมาเล่นดู ตอนนี้มีให้เลือก อตัวละครหลักสองตัวนะครับ มีสีแดงกับ นี่คืออะไรเนี่ย อัน ไอเซน กับอัศวินสีขาว เอาอันไอเซนดีกว่า ไป มีตั้งชื่อใช่ไหม อ่าตั้งชื่อ ต้องเป็นชื่อเราเหมือนเดิม สำหรับเกมแนวมือถือเราจะใช้ชื่อนี้นะ ที่จริงก็ส่วนส่วนใหญ่ก็ใช้ชื่อนี้หมดแหละ จัดไป เกม War Robot Robot War อะไรนี่แหละ เดี๋ยวดูชื่อแล้วกันนะครับ อ่า นี่มันแนว super robot ชัดๆ ผมขอไม่อ่านแล้วกัน
覚悟はできたか。破壊する。
อุ๊ย เยสเหมือน super robot เกมสมัยก่อนเลย โอ้ดนตรีมันตื่นเต้นมาก จะโดนแบนลิขสิทธิ์เพลงไหมเนี่ย
覚悟はできたか。
โจมตีมาเลย
破壊する。
ได้ทีละตัวเนี่ยสิ ศัตรูมีเยอะกว่า เออ ทำไมเลือดไม่ลดวะ
我が一撃を受けろ。
เจด missile ตายหมดเลย แหม มาถึงก็เก่งเลยนะ ผมขอไม่อ่านนะโห ขี้เกียจพากขี้เกียจอ่านมันเยอะมาก ขอข้ามข้ามไปมาดู gameplay ดีกว่า เรามารีวิวอะเนาะ เอ้ย โอ้ ตัวโคตรใหญ่เลยอะ เฮ้ยนี่มันกันดั้ม พวกกันดั้มวิงใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมไม่ขอบอกก่อนว่าผมไม่ใช่แฟนกันดั้มโดยตรงนะ แต่ว่า ชอบพวกหุ่นยนต์อยู่ชอบมาชินก้า แล้วก็ อะไรวะ ชินเกตเตอร์ อ่า นี่คือหุ่นยนต์ที่ผมชอบนะ สมัยก่อนคือเล่นเกม PlayStation วันนะ มี Super Robot Alpha อะไรอย่างเงี้ย คือเล่นแม่งหมดทุกภาคอะจบหมดอะสนุกมาก มันเป็นเกมวางแผนการรบไง
ガンダムは伊達じゃない。
ถ้าคนที่เล่นอยู่ภายในยุคของ Play หนึ่งที่กำลังเฟื่องฟูสำหรับ Super เกม Super Robot นะ จะรู้จักอยู่
言いたいことは理解できる。だけど
เชดภาพฉาก คือทุกตัวนี้ไม่สะกิดไอตัวใหญ่นี่เลยใช่ไหมเนี่ย มันเก่งมากอะเลย
これで落ちてくれ。
เชดโจมตีไปเป็นแสนแล้วเนี่ย เลือดไม่ลดเลยอะ
戦いを終わらせるために使う。
เฮ้ยฉากสวยมาก
これで決める。
เออ ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นไม่ไม่ตายเลยว่ะ โดนมันทีเดียวใช่ป่ะ ตายห่ากันหมด บีมมาแล้ว โอ้โห โดนไปเท่าไหร่ล่ะ เออ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทุกคนสามเดือนผ่านไปที่โรงพยาบาล น็อกเลย ไม่ตายครับพระเอกเรา รอดมาได้ยังไง อ่า เข้ามาสำหรับตัวเกมแล้ว interface หน้า ประดิษฐ์ สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมา กันดั้ม เอ็ม เค ห้าดาว เฮ้ย เราได้มาถึงกันดั้ม มันได้ระบบทั่วไปใช่ไหม ทุกคนก็ได้เหมือนกันใช่ปะ มันหลอกให้เราดีใจได้ฮีโร่ห้าดาวหรือเปล่าเนี่ย อ่า นี่คือซูเปอร์ฮีโร่หลักของ เอ้ย หุ่นยนต์หลักของเรา กลับ อ่า เป็น mission โห ดนตรี เชดฉากต่อสู้แบบนี้ ชอบ
覚悟はできたか。
มีคูณสองด้วย
破壊する。
คูณหนึ่งคูณสอง มีให้กด skill ครับ สองตัว เชด
メガ粒子砲
เรียกเรือใหญ่มายิง แจม ตายหมดเลย โว้ว เย่ level up แล้ว มันทำเหมือนเกมทั่วไปเลยอะ เฮ้ย มีตัวมาช่วยเรา
覚悟はできたか。
ฟัน
破壊する。
ไม่ได้ฟันนี่หว่า มันวิ่งเข้าไปเสียบ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้
在来線攻撃開始。
นี่เล่นคูณสองนะครับ ภาพมันเลยเร็ว เหลือตัวเดียวไม่ตายเว้ย
まだわからないのか。
เฮ้อ นี่ไงชิโร่ เท่ดีชอบ ตอนนี้เรายินดีด้วยคุณเป็น คุณเปิดแต่งหุ่นยนต์แล้ว เปิดแต่งหุ่นยนต์ อ่ะ แต่งหุ่นยนต์ แต่ง เลือก auto ตีบวก ตีบวกหุ่นยนต์ครับตอนนี้ เอาหุ่นยนต์ลูกกระจอกมาสู้ อ่ะ ด่านต่อไป ยังเป็น ยังคงเป็นระบบแบบว่าให้สอนเราเล่นบังคับการเล่นอยู่นะ
覚悟はできたか。破壊する。
อ้วอ้วทำไมเราต้องอยู่ข้างหน้านะ เอ้า วิ่งไปต่อยแล้วมิส อ่ะ ลองอีกท่าหนึ่ง ปืนกล เอาไม่ตายเว้ย เฮ้ย เหลือขีดเดียว
我が一撃を受け。
โดนไปดิ เย่ เร็วอัพแล้ว สี่แล้วตอนนี้ เร็วมาก เฮ้ย เนี่ยนะตัวเนี้ยเท่ดีชอบ ใช้เขียวใช่ป่าวะ ผมจำไม่ได้แล้ว เออ นี่แหละ โอ้ก็ชอบเลย เคยดูสมัยตอนเด็กๆ ชอบมาก เออ ชิบหาย หุ่นยนต์เราพังเลย
ダメだってまだわからないのか。
เจ๋ง ชอบไอ้ตัวเนี้ย หุ่นยนต์ตัวเนี้ย ที่มันมีปีกค้างคาวแล้วใช้เคียวสีเขียว จำได้ยันโตมันจุดยันปัจจุบันเนี้ย มีอะไรเนี่ย โอ้โห interface มันโคตรเยอะเลยเว้ย มีศูนย์รางวัล login แพ็คเลเวลห้า ยังไม่ได้บังคับเองเลยเนี่ย กดตามอย่างเดียวเลย
覚悟はできたか。破壊する。
โจมตีเบามาก โจมตีธรรมดานะครับ ท่าแรกที่เราเวลาเริ่มต่อสู้ แล้วรอบสองมันถึงจะใช้ skill กัน
我が一撃を受け。
อ่า เหมือนเกมพวก อ่า ที่เห็นกันทั่วไปสมัยนี้นะ เป็น turn-based แบบนี้แหละ หุย ตัวข้างหลังก็เท่นะ ที่มันใส่ผ้าคลุมอ่ะ มันถือเป็นเคียวคู่
間に合いましたね。
ไม่ใช่เคียวคู่พูดผิด มันเป็นเหมือนงวงเลยนั่นอ่ะ
照準外に入った。
เฮ้ย อะไรวะ
キャノンを発射する。
โหย มีดไฟฟ้า โห แรงมาก
覚悟はできたか。
นี่ไง
破壊する。
โชว์ท่าหน่อยเร็ว
再来する。
ไม่เอาตัวนี้ เอาตัวนู้น ตัวนี้เห็นแล้วรอบนึง โธ่เอ้ย อยากดูท่าตัวใส่ผ้าคลุมไง รับ แจกของ อ่า ได้มาแล้ว ได้เริ่มเล่นเองแล้ว เรามาดู interface กันดีกว่า อ่า ภายในหน้านี้ อ่า มีอะไรเนี่ย ประกาศ สุโค่ยคืนโบนัสเติมเงิน โอเค ก็เติมเงินทั่วไปแหละ มา เริ่มแรกก็จะมีทางด้านขวาเป็นร้านค้า ใช้ โอ้โห สินค้า ใช้เพชรซื้อกันนะครับ ขอข้ามไปไม่อธิบายรายละเอียด เพราะว่านะ คนมีเงินเขาก็เติมกันนะ สำหรับผมไม่รู้ว่าจะลงทุนกับเกมนี้ดีหรือเปล่า แต่ถ้าใครชอบแนวกันดั้มนี่ เกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่คุณรอมานานนะ เป็นแนว turn-based ทั่วไป ภาพสวยโอเค ต่อไป ค่ายอวกาศ มัน โอ้ เปิดได้ใน วี ไอ พี level สิบห้า ก็ต่อไปจะมีอะไรอีกอะ สมรภูมิอวกาศ อ๋อ มี ผ่านด่านแข่งชิงชัยเข้าร่วมกิจกรรมล่าบอส ทั่วไปเป็นกิจกรรมในเกมที่ต้องเล่นแต่ละวันนะ คือภารกิจแต่ละวันมันมีอยู่แล้ว daily เนี่ย เราต้องเล่นให้มันครบ ถึงจะได้เงินได้ของได้เพชรได้นู่นได้นี่ได้ นั่นทั่วไป ต่อไปกิจกรรมข้างบนกิจกรรมมันๆ โอ้โห นี่ก็เป็นกิจกรรม เติมเงินอะไรอย่างเงี้ยรับของ login รายวัน เติมเท่านี้ได้อันนี้ ผ่านด่านห้าด่านได้อันนี้ใช้เงินอันนู้นได้อันนี้เหมือน achievement เหมือน quest อะไรอย่างเงี้ย ศูนย์วิจัย ศูนย์วิจัยนี่ก็คือพวกเหมือนเปิดกล่องเอาหุ่นยนต์ ประมาณนี้ ใช่หรือเปล่าวะ เปิดได้ในเลเวลสามห้า ใช่ป่าวะ อันนี้ เริ่มไม่แน่ใจแล้ว อันนี้บันทึกกันดั้ม อันนี้คือลุยด่านธรรมดา อันนี้กองทัพ เปิดได้ในเลเวลยี่สิบ เปิดได้ในเลเวลสิบหก นี่ไม่ใช่อันนั้น เออ อันนี้แหละคือการเปิด เปิดหุ่นยนต์ โดยใช้เพชร งั้นเรามีอยู่ หนึ่งร้อยเพชรก็เรามาเปิดเล่นกันดีกว่า จัดไป ขอเทพๆ เฮ้ย <laughs> สามดาว อ่า ต่อไปลง คือของพวกนี้น่าจะเป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีกิจกรรม กิจกรรมต่อวันอย่างที่บอกอะ สมมติลง สมมติถ้ามันโจมตีเข้าไปเข้ามา เดี๋ยวก่อนนะ จะอธิบายยังไงดี คือ เมื่อเข้าไปแล้วจะมีประมาณ หนึ่งถึงสอง สาม ด่านอะไรอย่างนี้ ด่านแรกใช้แต่หุ่นยนต์ผู้หญิง หุ่นยนต์ผู้ชาย หุ่นยนต์ปืน หุ่นยนต์โจมตีระยะใกล้ มันจะเป็นแบ่งอย่างเงี้ย ตามเกมแต่ละเกมแตกต่างกันไป ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้นะว่าแบ่งอะไร ส่วนอันนี้เมื่อกี้ที่อธิบายผิดกิจกรรมมันๆก็ น่าจะเป็นพวก กิจกรรมทั่วไปอะที่อย่างเคยบอกแต่ว่าไม่ใช่การเปิดฮีโร่นะ ส่วนศูนย์วิจัยอันเนี้ย ไม่ใช่การเปิดฮีโร่นะครับ เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะเป็น dungeon หรือว่าอะไรสักอย่างไม่แน่ใจอะต้องลอง เล่นกันไปดูหรือว่าถ้าใครที่เล่นเลเวลไกลแล้วเลเวลสูงๆแล้วก็พิมพ์บอกได้นะ ต่อไปยานใหญ่ของเราก็เหมือนเปิดดูตัวละครอะไรประมาณนั้น ว่าเรามีตัวละครทั้งหมดกี่ตัว ลงได้กี่ตัวในยานแม่ของเรา มีอัพกรงอัพเกรด มีเปลี่ยนยานแม่ด้วยเนี่ย เออเว้ย ดีดีดี โอเค เดี๋ยวเรามาอีกสักด่านหนึ่งก่อนลาจาก chapter ที่สอง ง่ายดาย ออกต่อสู้ เกมนี้จะมี Energy นะทางด้านบนถ้าสังเกตดูเมื่อกี้ลืมอธิบายอยู่ เหมือนเกมทั่วไปอย่างที่บอกอ่ะ มี Energy ในการเล่น จัดไป
メインメガ粒子砲発射。
บีม โหเบามาก ยานใหญ่เรายิงร้อยสี่สิบสองเองอะ แต่มันสามารถเก็บได้ทั้งแมปไง โอเค interface ด้านบนก็จะมีเงินนะครับ แล้วก็มีเพชร แล้วก็ Energy พลังสายฟ้าในการเล่น มีรูปทีม การวางตำแหน่ง อ๋อ สามารถปรับตำแหน่งฮีโร่ที่ยืนได้ ไม่ใช่ฮีโร่พูดผิดหุ่นยนต์ ต่อไปรางวัล ก็ดูของรางวัล ranking ranking อะไรนะ ระดับดาวที่คนเก็บได้เหรอ โอเค เกมนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ลองมาให้แล้ว ใครที่อยากให้ลองเกมไหนอีกก็ พิมพ์มาบอกเลย เดี๋ยวจะจัดให้ถ้ามีโอกาส หรือมีเวลาว่างนะครับ ตอนนี้ขอลาไปก่อน ไปแล้ว บ๊ายบาย